ครับผมก็สวัสดีครับ อ่า เจอกันอีกแล้วครับกับผมอ่าผู้บ่าวอินดี้ พากินพาเที่ยว พาเบิ่งวิถีอีสานครับวิถีอีสานบ้านเฮา มื้อนี้ อ่าแม่ใหญ่เสงี่ยมติดงานอีกแล้วครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่าวิธีการเอิ้นขวัญ อ่า ทางอีสานมื้อนี้สิเป็นเคสอ่าน่าสิเป็น อ่ารถรถพาลงคลองว่าซั่นถ้าจำบ่ผิดนะครับอืมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นสิมีการเอิ้นขวัญกลับขึ้นมา สิเป็นจังใดครับไปที่ไปจุดเกิดเหตุ <laughs> เพิ่นบอกให้ไปรัดกันอยู่พุ่นละว่าซั่นเออแม่ใหญ่เงียม <laughs> ผมกำลังไปครับว่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดแหน่ มีอิหยังแหน่นะครับอ่าประเพณีอีสาน นี่แหละครับวิถีอีสาน ทางมาวัดป่า นี่แหละครับจุดเกิดเหตุได้ยินว่าจุดเกิดเหตุอยู่นำมื้อนี้ล่ะพวกน่ะผู้เฒ่า เพิ่นมาเอิ้นขวัญให้ลูกให้หลาน ได้ยินว่าลูกหลานอ่ารถลง คลองรถสแลกติหรือจังใดนี่ล่ะ ทำเหตุเฮ็ดให้อ่าขวัญ หนีจากเนื้อจากคิงจากเนื้อจากโต แล้วก็เพิ่นก็มาเอิ้นเอาคืนเอาขวัญคืนเข้าเนื้อเข้าคิงเข้าเนื้อเข้าโต
เอา <coughs> นะครับหลายอยู่กะเจ้าเก่า ชุดเก่า ไม่ใช่จอยไม่ใช่งบ ครับ ชุดที่ลองสารพัดนั่นล่ะ อ่าเคสนี้น่าจะเป็นรถลง ลงใกล้ๆคนบ่เป็นหยังดอกมั้งแต่ว่าขวัญสิหนี เพนี่วิถีอีสานเอิ้นขวัญ นี่ล่ะเจ้าเก่า เขากำลังงาม
ใช่ล่ะอิหยังก่อเป็นจังใดก่อเหตุการณ์ รถลงนี่บ่ รถอิหยังก่อลงซาเล้ง โอ้ อันนี้รถซาเล้งลงนี่ ก็เลยได้มาเอื้อนขวัญอ้าวบ่เป็นหยังเอื้อนรถ สอนขวัญมาสอนขวัญมาสั่นมาเอื้อนขวัญมาสอนขวัญ
เนี่ยครับไม่ใช่เสงี่ยม ผู้ใดเฮ็ดเขากันพ่อเนี่ย ผู้ใดเฮ็ดเขากันผู้ใดผู้ใดเฮ็ดหน้าทุ่งเนี่ย คือคือว่า มันเป็นบ้าแม่อะไรเฮ็ดเขา เด้เอาไปนั่งทับดิ นี่
มีหวิงพร้อมมีหวิง
เอามานั่งทั้งที
มีหยังแหน่แม่ใหญ่
ข้างหน้าเพิ่นอวยหน้าเพิ่นสิเป่าตะเคียเทวดาอย่าไปนั่งข้างหน้าเพิ่น
มีหวิงเนาะ
เอาข่อยคือมานั่งก่อน
จ้อมเจาะ
เอาเข่ามาบ่ละบาดที่นี่
บ่มีกับไปอยู่วัด
เดี๋ยวนี้เพิ่นสิเป่าตะเคียเทวดา มานั่งทั้งแถวพี่เอาศาสตร์มานั่งกันว่าบ่มีศาสตร์
มีหวิงมีเข่ามีกล้วยมีดอกไม้ธูปเทียน แม่นมีฮอดขวดเอ็มร้อย นี่หยัง
เอาศาสตร์มาพี่เก พี่มาหากูพี่เก
โอ้ โอ้เราของไข่หน่วยเนาะพิธีเพิ่น
มาหากูพี่
เอื้อนยามมื้อแลงครับ เอื้อนยามมื้อแลง
โอ้ยว่ามันงานหน่อยๆบ่งานหน่อยเด้นี่เนาะใหญ่เติบไปเด้นี่เนาะ เนาะ ดาราหน้ากล้องไม่ใช่จอยคือเก่านี่ล่ะ สุดสารพัดนี่ละใช่ละได้ได้ไม่ใช่งบอยู่ใช่ละบัดนี้ โอ้นี่โอ้ยอยู่ไกลโพด นี่ครับจุดเกิดเหตุ ฮะ โอ้น่ะป้าเขาน่ะจุดเกิดเหตุอยู่หม่องป้าเขารถซาเล้งพาลงหัน <laughs> วันนี้ดีฟอแต่ว่าเจ้าตัวบ่ได้มาแม่นบ่เจ้าตัวบ่ให้มา มีเลี้ยง อันนี้ นี่กับวิง หาหาเลี้ยง หาเลี้ยงเจ้าที่บ่ เอิ้นขวัญกับขึ้นเข้า
<coughs>
ฮะ เสียอยู่นั่นละ
เฮ็ดคำเข้า เลี้ยง เจ้าที่บ่
องค์แม่นางธรณี
องค์องค์เออเลี้ยงแม่นางธรณี
ขอนำแม่นางธรณีขอขวัญลูกขวัญหลาน
อ๋อ เอิ้น
ได้มาลงหมองนี้
เออ
ได้ขอเพิ่นปล่อย
ขอให้เพิ่นปล่อยขวัญลูกขวัญหลานกลับคืนไปเข้าเนื้อเข้าตัว
เออ
อืม อันคนบ่เจ็บแม่นบ่แม่ใหญ่นี่
บ่
<laughs>
คนบ่เจ็บดอกมันตกใจ
มันแฮ่งตกใจแม่นบ่ ตกใจ ไปจั่งใดบ่บ่ขี่บ่เคยขี่ติอันรถซาเล้งนี่ แต่ว่าคือจั่งใดมาลงนี่นี่ซั่นเด้
เออ เออ สุกหมู่หนึงก็อยู่เถียงนาหมดเลยว่าติ เออ ว่าว่าสิมาแต่บ่ายสามเนาะอันคือบ่แดดบ่บ่ย่านแดดร้อนบ่ซั่นนี่
เจ้าแม่ธรณีผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ ปล่อยขวัญขวัญลูกขวัญหลานไปอยู่เนี่ยอยู่ที่เด้อ ขวัญอันนางสาวสดาพรโพธิจารย์ล่ะผู้อื่นบ่เอาเด้ บ่เอาผู้นี้ เอาน้ำมาหยาดนี่เลย เอามาพี่
มีคำเว้าพร้อมเด้บ่แม่นสิให้ซื่อๆมีคำเว้าพร้อม
อืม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 
ผู้
เอา
เฮ็ดเป็นเว้าเป็นผู้ใด
เออ
เออ
ข้าหยาดน้ำไปกับเจ้าแม่ธรณี ให้ปล่อยขวัญลูกขวัญหลานไป สาวสดาพรโพธิจารย์ก็ได้มาลงนี่ล่ะผู้อื่นบ่เอาเด้อเอาผู้เดียว สิเอาผู้อื่นให้บ่เอาเด้อเอานางของนางสาวสดาพรนี่เด้อ เจ้าแธรณีก็ได้ให้ค้ำน้ำให้กินให้ค้ำดินให้อยู่ ช่วยลูกช่วยหลานที่ก็อยู่เนี่ยอยู่ที่ซะบาดนี้สาธุ
อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัคเคกาเมจรูเปสิริสิขะระตะเตจันตลิเขวิมาเน ทีเประเทจคาเมตโรนะคหะเมเคหะวัตถุเมเขเต ภูมาจิยันตุเทวาสรทะระวิสเมยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะวรจนังสาธะโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอยังปทันตาธรรมสวนกาโลอยังปทันตา ธรรมสวนกาโลอยังปทันตาสาธุสาธุสาธุ เทพเทพดา โปรดเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิของเฮา ในสถานที่นี้ตลอดแนวลำธรณีเด้อ มีฝูงสาทั้งหลายขอมาเอิ้นเอาขวัญ ของนางสาวสดาพรโพธิจันทร์เอิ้นเอาขวัญถ้ามาเกิดรถให้ เอิ้นรถลงให้หน้าเพิ่น เอิ้นขวัญเรียกขวัญเปิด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 ดินเปิดเปิด เปิดเปิดเที่ยง เด้อสิมาขอเอิ้นเอาขวัญของนางสาวสดาพรนี่ล่ะ ขออันขึ้นจากไปเทว่าเทพเทพยดาเทวดาพระภูมิสถานที่ภูมิ ให้ขึ้นมาที่สถานที่ขอมาเอิ้นขวัญ นางสาวสดาพรซอยขวัญข้าวเด้อให้ขวัญเจ้ากลับมาอยู่อยู่ที่ที่กันให้อยู่ดีมีแห้ง เจ้าให้ตลอดปลอดภัยเจ้าตลอด สุนาตุเมภันเตสังโฆ ขวัญของนางสาวชดาพรโพธิจารย์ อายัสมันโต จงให้เข้ามา อะนิสิโทโสมายายะทิทังสังคัสสะปัตตะพลังคัสเสยยา ขวัญเจ้าจงเข้ามาสีผ้าขึ้นเมื่อห้อง เฮียนซ่านบ้านซองสีผ้าขึ้นสู่ห้องเมืองบ้านแห่งตน พี่และน้องพร้อมพันธนาเบือตลอดทั้งหลานเหรียญยงพน้องงามล้วน ที่มาชวนเอาเจ้าขึ้นเมื่อบ้านอยู่เจ้าผู้หูให้ขึ้นบ้านอย่าอยู่นาน บ่อนนี้บ่แม่นบ้านมักชาทองคนเที่ยวจนเดียวได้มานั่งนอนกลัวยาน ให้เจ้าขึ้นเมื่อบ้านไปกินข้าวไว้ไข่ผลผลาหมากไม้มีแก่ผู้ทุแนว มีข้าวต้มพร้อมพันพานีอ่องมาละหอมเฮือนหูก็มีพร้อมเจ้า บ่ยอมคืนบ้านผีพงที่มาไล่เจ้าแล้ว ฝูงนกเขานกแก้วที่มาเอิ้นหูเอาฝูงนกเขากูหูส้มแซว กากับแล้วที่แซวตอมเอาเจ้าให้คืนเมื่อกินเขาแลง่ายน้ำมูเจ้ามาอยู่ บ่อนนี้ผีเป่าที่พบเห็นเจ้าแล้วว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อ
เอาบาดทีนี้
เอิ้นเอิ้นข่อยสอนแล้วยาย
มีการเอิ้น
มามาเด้อขวัญกันเอิ้นโลดสอน
เอา เอา
เออ
มาบาดนี้วิธีการสอนขวัญครับ
ขวัญเจ้าตกอยู่ในน้ำให้เทวดาซอยงมหาขวัญเจ้าตก
นาง
ผู้เว้าผู้ท่อง
อยู่ในนาให้เทวดาซอยน้ำคน
ผู้สอนก็สอน
เด้อหล่ะเด้อ
ขวัญเจ้าไปอยู่หมนกลางไฟน้ำไหลขวัญของนางสาวสดาพรผู้ที่จานไปอยู่คุ้มไม่ให้น้ำคนสอกหา พ่อควรมาถึงแล้วเสียงแซวแซวที่ไว้ถูกเอามามาคุณขวัญเจ้าอย่าหันหนี จงตาเจียเล็กจงตาเจียทองไปมองห้องกระปูแก้ คอยเอิ้นขวัญมาแล้ว
เอาเอาเอามาแล้วบ่ปะ
เอ๊ะ
เอานี่ละ
เจ้ามาเด้อขวัญเด้อ
เอา
เออกันมาแล้วกินข้าวผี จะให้เจ้าห้าเขี้ยวหมากผีไปเจ้าค่ายเด้อให้เจ้าขึ้นมาได้ทองเป่า
ขอดใส่ผ้าครับบัดนี้ ใส่ผ้า นี่
ให้เมื่อกินข้าวดำอาดเมื่อกินปลาดำปูให้เจ้าขึ้นเมื่ออยู่กับพี่น้องวงศาเด้อ
ขอด
ฝนตกอย่าได้ทุ่งไปหนาฟ้าห้องอย่าได้ทุ่งไปไกลเย็นเขาใส่แจ้งซองให้ขึ้นเมื่ออยู่ห้องเฮือนกว้างลาดปูนเพิ่นเด้อ
ใส่ผ้าแล้วว่าซั่น ขวัญอยู่ในหันแล้ว
เออผู้อื่นพุ่นที่มาอยู่แท่นเฮียนเด้เจ้าบ่มาหาเขาสิหาเอาคนมาอยู่แท่นเฮียนเจ้าขึ้นเมื่อกินข้าว เออแรงเออ ขึ้นเมื่อกินข้าวหมอหอมหวานแม่เจ้าแตงแม่สิแจงรับก้อยหลานน้อยเจ้าแตงมามีทั้งป่าทั้งเหล่าของมันเมามีหลายอย่างให้ขึ้นเมื่อสุร่างขวนเจ้าก็สุทิ้งผู้อะโมวะมุนมาสุขีพระวันตุเต มาบ้าน
สาธุเอา
เมื่อบ้านเด้อ
นี่ บ่ทันได้แล้วเลยครับจะมีการไปผูกข้อต่อแขนอยู่บ้านอีก อันนี้แล้วไปขั้นตอนหนึ่ง
โบราณเอิ้นขวัญแบบโบราณ
เอิ้นขวัญแบบโบราณ ต้องวิ่งนี่ไม่แย่ย้ำเอาไปซ่อนหวกต่อ
เอิ้นขวัญแบบโบราณเฮ็ดจังซี่ล่ะ
ซ่อนหวกต่อ ปานเพิ่นสิมีแห้งไปซ่อนหวก ขาตกตุ่มซื่อๆก็คือเบือนขึ้นยามมันยามมันแรงมากแบบจมมาเมีย นี่หาเลี้ยงแม่เอ่อธรณี ก่อนสิ เอื้อนขวัญแล้วก็เป้าซักซักเค เอื้อนเทวดา ครับ บ้านนี้เขาในบ้านผูกข้อต่อแขน อ่าผู้ที่ เอื้อนขวัญ อันนี้เคส รถล่มรถลงรถลงข้างทาง ลงป่าเขาครับใครอยู่คนบ่เก็บ แต่ว่าขวัญอ่า อาที่มาอยู่กับเนื้อกับตัว มีการมาเอื้นขวัญเข้าสู่ร่างกายขึ้น บ้านนี่ผู้เฒ่าครับ ชุดนี้ออกงานดู เดี๋ยวไป เจอกันอีกยุดเทียนหนึ่งอยู่ในบ้านก็แล้วกัน มาฮอดบ้านแล้วบัดที่นี่เป็นการผูกแขน ผูกแขนเอาขวัญขึ้น นี่ครับ ไอ้ ขวัญ อันเพิ่นอยู่ในวิ่งมาหันล่ะ อัน อันนี้อยู่ในวิ่งมาหันล่ะเพิ่นสอนมาหันล่ะ อ่าเอามาให้เจ้าโตถือแล้วก็ผู้เฒ่าผูกแขน เสียงดังก็โมมันไม่ใช่งบครับเดี๋ยวนี้ เสียงดังก็โมมันไม่ใช่งบ ขั้นขั้นอัน ได้ยินเสียงนี่มาก่อนโตไม่ใช่งบ
ครับผมนี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ที่หลังจากที่ไปเอิ้นขวัญจากจุดเกิดเหตุกลับมาฮอดบ้านก็มาผูกคอต่อแขน อ่าอยู่บ้านครับให้กับคนที่ขวัญออกไปเนาะถือว่าขวัญกลับมาแล้วครับ อ่า มาผูกคอต่อแขนเป็นขั้นตอนสุดท้ายในขันก็มีพวกอ่าแป้งน้ำอบน้ำหอมพวก
การเอิ้นขวัญกลับขึ้นมาแล้ว
อ่าหวีนี่แหละครับเดี๋ยวเพิ่นก็เอามาแต่งตัว
ความเชื่อความสบายใจของผู้เฒ่าครับโบราณ
ให้ กับคนที่ เอิ้นขวัญนี่แหละมาเข้าเนื้อเข้าคิงครับ
นี่อย่างเนี้ยน้ำมันมีน้ำมันมะกอกเลยน้ำมัน
อ่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ
วิเศษค่าโตค่าหัวให้ เออ ฝ่ายผูกแขนเข่าผูกแขนครับ แป้งค่าให้พร้อม เอา เห็นแล้วก็มีการเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำกันแม่ครัวได้ยังสู้หมูกินบ่ ตำตำใส่สู้รสหลายๆเด้อ สู้รสอ่ะ เนี่ยลงไปเอาเบิ่งรายการอาหารบัดที่นี่ ไอ้ตำหง แม่ครัวยังป่นปลาหรือป่นปูหรือมันยังไงนะ ปลาเผาโอ้น้ำพริกปลาเผาโอ้ ตำหงก็ปลาเผา
กินฟรีอีกแล้วบาดที่นี่ เอา หมูนี่ท่านผูกแขนผูกแขนกันด้วยครับท่านนี่ อันอันทางนั้นแม่นหยังบ่นั่น อันนั้นก็เป็นเฮียนใหม่เด้ เอางานพร้อมกันอันนั้นก็ขึ้นเฮียนใหม่ขึ้นบ้านใหม่ข้างๆกัน อ่าบ้านหลังนี้ขึ้นบ้านใหม่ เอ้ยสิขึ้นบ้านใหม่ครับ ไข่ต้มพร้อม <laughs> เออ ดองดองมันยังงบ เออรถรถขายไอศกรีมเนี่ยก็ฮู้จักเนาะมองนิดหน่อยหลายเนาะของคนหลายเนาะ
นี่นะครับนี่ก็เป็นการ เรียกขวัญเอิ้นขวัญ เสร็จพิธีบาดที่นี่ก็มีการกินข้าวกินปลาตัวบาดที่นี่เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำกัน นี่นะครับประเพณีอีสาน เออ เอา เดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวจังว่ากันอีกเทียนึง ขอบคุณสำหรับการรับชม การติดตาม อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อ กับผู้บ่าวอินดี้พากินพาเที่ยวครับ นี่ล่ะเมืองหนองบัวลำพู